สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชานาฏศิลป์ตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ค่ะ เรื่อง การแสดงประกอบเพลง ที ยี่สิบหก ค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายประโยชน์ของการแสดงประกอบเพลงได้ถูกต้อง สอง แสดงการประกอบเพลงได้ถูกต้องและสวยงาม สาม ชื่นชอบการแสดงประกอบเพลง ความหมายของการแสดงประกอบเพลง หมายถึง การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ด้วยการแสดงท่าทางให้สอดคล้องและเข้ากับจังหวะ ทำนอง และเสียงเพลง การเคลื่อนไหวประกอบเพลง เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวประเภทหนึ่ง ที่จัดขึ้นอยู่ในช่วงกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ ประโยชน์การแสดงประกอบเพลง การเคลื่อนไหวประกอบเพลง มุ่งส่งเสริมให้เด็กประถมวัยได้เรียนรู้เกี่ยวกับจังหวะ ทำนอง และเสียงเพลง จากการใช้ร่างกายเป็นสื่อในการแสดงออกทางอารมณ์ และความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงท่าทางต่างๆ ให้สอดคล้อง จังหวะ ท่วงทำนอง และเนื้อหาของเพลง ทั้งนี้เพื่อให้เด็กได้รับพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
ภาระงาน หนึ่ง ให้นักเรียนศึกษาดูคลิปการแสดงประกอบเพลงจนเข้าใจเนื้อหา สอง ให้นักเรียนอัดคลิป ที ยี่สิบหก ตามที่ศึกษาในคลิป อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ